สวัสดีสวีดัตพี่น้องป้องป่าย พี่น้องทั้งเมืองไทยและในต่างแดน สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนทุกท่าน วันนี้จะพามาดูอะไร วันนี้จะพามาดูอะไร ใครดูอยู่ทักทายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้จะพามาเบิ่งบรรยากาศของ หอยนางรม หอยนางรมนะจ๊ะนี่ในต่างแดนพี่น้องจ๋านี่จ้ะ นี่จ้ะสวยๆ คุณวรินทร์คุณวรัญญา คุณฟิล์มสวัสดีค่ะมาดูหอยนางรมมาดูบรรยากาศในต่างแดนวันนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวเห็นหน้าค่อยบอก ขอกลับกล้องก่อนนะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้มาดูหอยกัน นี่จ้ะ เยอะแยะแต่แปะขายใคร นะ สวัสดีจ้าคุณวรัญญาสวัสดีจ้าคุณ บรรยากาศดีมากเลยมาเก็บหอยไม่ทันน้ำขึ้น <laughs> สวัสดีทุกคน มาดูหอยนะแล้วก็อยากจะบอกว่าน้ำมันไหลขึ้นมาลวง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 ให้จะได้น้ำจะมาท่วมหัวข่อยแบบที่นี่ พี่น้องจ๋า ใครดูอยู่ทักทายเป็นตาย่านแท้ดูสิน้ำมันขึ้นมันไหลลวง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 ขึ้นมาเห็นบ่ อันนี้ก็คือบักหอยสิมันเป็นตาย่านยังเป็นตาแสบตัวเนี่ย สวัสดีจ้าจากพัทยาโอ้ยคิดถึงพัทยาเนาะ คุณณสรา คุณจรีน คุณ ยุราลักษ์ใช่ไหมฮะคุณสอน คุณรุ้งสวัสดีครับ อ่า มาประท่านบักหอย ยังว่าเก็บบ่ท่าน อันน้ำมันขึ้นเบื้องน้ำมันขึ้นลวงๆขึ้นมาตะกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยห้านาทีที่แล้วน้ำอ่าบักหอยเนี่ยมันจะเป็นแพอยู่เลยนะมันมันอยู่ใต้น้ำนะทุกคนตอนนี้บักหอยมันกำลังเริ่มอยู่ใต้น้ำแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าน้ำมันขึ้นมามันขึ้นยังไงทุกคน สวัสดีจ้าหอยเยอะน่ากินจัง หอยเยอะมากมีแต่บักหอยด้วยพี่น้องทางหลังนี่บอแมนมีบางคนถามว่า นี่คืออะไรเหรอนี่มันคือก้อนหินใช่ไหม นี่มันคือก้อนไม่นี่มันคือก้อนหินใช่ไหมท่านผู้ชมไม่ใช่นะ นี่ไม่แต่ตอนบัก บักหอย หอยนางรมเจ้าค่ะ นะ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ที่ ในต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มจะมีมีเพื่อนเขาส่งป้ายมาด้วยพี่น้องมีมูเพื่อนส่งป้ายมาบอกว่า อันไผใครใครที่อยู่ในประเทศออสเตรียออสเตรียสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีหรืออะไรก็ตามแต่ที่อยากจะมาเก็บบักหอยระวังเด้อ เพราะว่าตอนนี้มันมีที่ที่เขาห้ามไม่ให้เก็บ มันมีป้ายบอกป้ายเหลืองๆบอกนะว่า Natuurgebied นะ Natuurgebied ก็คือ protect protection ของธรรมชาติก็คือเอ่อเอ่อป้องกันธรรมชาตินะทุกคนนะระวัง เพราะว่าถ้าโดนไปเนี่ยถ้าเก็บถ้าเก็บขึ้นมาแล้วกิโลละหนึ่งร้อยเหรียญนะทุกคนนะ หนึ่งร้อยเหรียญก็ประมาณ สามพันห้าร้อย เนาะ เดี๋ยวอ่านชื่อก่อนคุณพรนิภาคุณอันอันคุณปิยดาคุณวารินคุณกะเหลาคุณพี่เนยนะคะ แล้วจะพามาดูบรรยากาศน้ำมันขึ้นมันขึ้นยังไงพี่น้องจ๋านี่จะเบิ่งเห็นบ่น้ำมันขึ้นเห็นบ่มันไหลลวงลวงขึ้นมาเลย มันไม่รอมันไปต่อมันไม่รอแล้วนะคะท่านผู้ชมขาดูสิ มึงน้ำมันไหลขึ้น เห็นบ่มันไหลขึ้นเห็นบ่พี่น้อง แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือบักหอยนะจ๊ะ ข่อยว่างไว้ใช้ระบักหอยเก็บมาเมื่อกี้นี่แหม คันว่างลงปุ๊บหายปั๊บว่างปุ๊บหายปั๊บ เพราะมันเยอะ เอาเก็บมาเมื่อกี้ว่างลงหายเลยแหม เนี่ย อันนี้ก็คือตัวตัวบักหอยใส่ระว่างลงมือหนึ่งหายเลยอันนี้ดินี่ นี่พี่น้องขอจะเก็บขึ้นไปนำ อันหนึ่ง เจ้าเห็นบ่จานี่ก็คือ บักหอยนางรม น้ำมันขึ้นมาท่วมท่วมน้ำท่วมมันละมาบ่ทันพี่น้องจ๋าเอ้ย อยากให้โอ้ยมันอยากเจียกน้ำออกเจียกเจียกมีคนถามเนาะถามหลายหลายว่าคุณพี่แล้วอันอันไหนมันคือต้นตัวบักหอยอันไหนมันคืออัน อันไหนมันคือตัวบักหอย อันไหนมันคืออ่าอันไหนมันคือบักหอยอันไหนมันคือก้อนหินมันไม่ใช่ก้อนหินนะจ๊ะแล้วมันก็จะมีบักหอยอันเนี้ยเนี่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 ยนี่บักหอยขมนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยจะเด็ดให้ดู เนี่ยบักหอยขมนี่พี่น้อง เห็นบ่เต็มไปหมดเลยจ้ะนี่ไม่แต่บักหอยผมใครขยันเก็บเก็บเอานะจ๊ะ บักหอยขม นี่ไม่แต่บักหอยนางรมนี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ มันมันเป็นหิน หินปูนน่ะ หอยนางรมเขาทำมาจากหินปูนเนาะเขาก็เลยแบบว่า <laughs> เขาก็เลยบอกว่ามันเหมือนก้อนหินเนาะเด็กหน่อย อันบางทีภาพก็ไม่ชัดบางทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่านะ เนี่ยบักหอยเยอะมากเลยดูดูไปสิสุดลูกหูลูกตามันแต่บักหอยเลยจ้ะ นี่จ้ะฝรั่งนี่มานี่แบบว่าอย่างก็ฝรั่งมานี่แบบว่า อะไรนะ อุ้ยน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นไหลลุลุลุลวงลวงมาเลยนะมันจะมาท่วมข่อยบ่ พี่น้องจ้า อันฝรั่งมาเนี่ยมาแกะกินอยู่ริมทะเลเลยนะจ๊ะนี่อันนี้ก็แมนได้นี่เห็นบ่ แมนหมดแนมไปใส่นี่เห็นให้แมนเมิดบักหอย ให้เจ้าเบิ่งนี่ แนมไปใส่ให้แมนมาอู้น้ำมันท่วมขึ้นมาพี่น้องเห็นบ่อยู่ใต้น้ำเห็นเห็นอยู่ใต้น้ำบ่ เห็นอยู่ใต้น้ำบ่พี่น้อง มีแต่บักหอยเต้นอยู่ใต้น้ำแล้วมันขึ้นน้ำมันขึ้นลวงๆขึ้นมาจ้ะเห็นบ่ อุ้ยมันโดนน้ำแล้วมันเดียกมันมันน้ำทะเลมันขึ้นมาแล้วเขาก็ตื่นเต้นดีใจหรือเปล่าเขาเดียกน้ำจวดจ้าจวดจ้าออกมา นี่ มันชูช่อ ชูช่อสวัยไม่มีใบแต่มีมีเป็นเป็นเป็นช่อแบบเนี้ยพี่น้องมันเป็นช่อขึ้นแบบเนี้ยจ้ะ เนี่ยมีแต่บักหอยนะค่อยไม่อยากวางเนี่ยมันจะหาย โอ้ยถุงมือก็ ลืมเอาลงมาตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วล่ะนี่เห็นบ่ ยกขึ้นมามันก็เป็นอย่างสี่เลยเห็นบ่ นี่เห็นบ่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ตัวใหญ่มากท่านผู้ชมเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ สวยงามอลามตาอีหลีโอ้ยอยากให้อีพ่ออีแม่ มากินเอาไปทำเอาไปเอาไปอบชีสเดี๋ยวค่อยจะเอาไปอบชีสเด้อพี่น้องเด้อ โดยความรักความคิดถึงพามาเบิงถ้าใครชอบคลิปที่จะดูหอยหรือว่ากินหอยอะไรเงี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกลับกล่องก่อน มีแต่บักหอยอันดอนบักหอยนะจ๊ะดอนบักหอยที่น้ำกำลังขึ้นมาเห็นบ่เห็นบ่น้ำมันไหลนี่น้ำมันไหลลวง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 ขึ้นมานี่พี่น้อง เดี๋ยวขอจะเก็บ เนี่ยมันเป็นมันอันนี้อันนี้คือมันสาวอยู่นะมันเป็นสีชมพูเห็นบ่ เห็นบ่เจ้าเห็นหรือเปล่าว่ามันเป็นสีชมพู มันออกเป็นสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะพี่น้อง ไลฟ์ให้ไลฟ์สดกันให้ดู เป็นตาแซบตลอดเขาไม่กินกันเหรอทำไมมันเยอะจังเขากินกันจ้ะแต่เขา เขาไม่ให้เอ่อเขาเขาไม่ให้เอ่ออุ้ยอุ้ยน้ำจะท่วมข่อยพี่น้องพี่น้องข่อยนั่งไปนั่งมาเห็นบ่เมื่อกี้ยังเป็นบักหอยเต็มเป็นพื้นเป็นป่าเต็มอยู่เลยนะเดี๋ยวนี้บักหอยเริ่มจะหมดแล้วนะเพราะว่าน้ำมันเริ่มท่วมขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะพี่น้องจ๋านะต้องระวังกันหน่อยเด้อใครที่มาเก็บนี่บางทีได้ว่ายน้ำกลับเด้อพี่น้องบางทีเดินลงไปอ่าเรียกได้ว่าเดินลงไป ในทะเลนะเดินลงไปในทะเลแล้วทีนี้น้ำมันก็ขึ้นมา นี่จ้ะพี่น้อง บักหอยบักหอยบักหอย กินโชว์สดๆหน่อยจ้าเดี๋ยวรอคลิปก่อนเด้อ ขอที่อยู่นะว่าเป็นหม่องใดน้ำลายไหลเลยค่ะที่อยู่นี้ขออนุญาตยังไม่บอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาปิดอีกนะครับเพราะว่า ค่อยบอกไปหลายทีแล้วไปตามหาดูเอาเองแล้วก็อ่า อ่าค่อยบอกไปแล้วแล้วเสร็จทีนี้พวกคนจีนอ่ะเขามาเก็บเยอะเขามาเก็บเยอะแล้วเป็นยังไงเขามาเก็บเยอะแล้วตอนนี้ละทางทางการเขาสั่งปิดพี่น้องจ๋า ตอนนี้ตอนนี้เราก็ขอขอเก็บไว้นะ เหมือนกับยูทูบเบอร์บางท่านนะท่านเขาก็บอกว่าไม่ขอบอกดีกว่าเพราะว่าทำใจลำบากเพราะว่าถ้าบอกไปนั้นเนี่ยเขาจะมาเก็บหมดแล้วแล้ว มันจะมีคนจีนมาเก็บแล้วมันจะมีคนเวียดนามคนคนเกาหลีคนอะไรมาเก็บพอมาเก็บเสร็จแล้วเป็นยังไงเลยทุกคน มาเก็บแล้วเอารถรถเข็นมาเข็นเอาเลยไหมพี่น้องไหมเอาเอารถเอารถเอารถเข็นแบบรถใสรถรถ มาเอาไปแบบคนละร้อยโลอะไรเงี้ย ทางการเขาสั่งปิดทันทีจ้ะทุกคนจ๋าเนาะเดี๋ยวคอยจะพูดในคลิปด้วยนะ ใครที่ดูดูอยู่พี่น้องจ๋านะเนี่ยเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวพาเดินดูดีกว่า เนี่ย นี่คือบรรยากาศอุ้ยน้ำมันขึ้นเต็มแล้วเนี่ย โอ้โหแม่คุณพระเจ้าช่วยกล้วยทอด แต่ก่อนนี้เป็นเป็นดงเลยนะ เนี่ยมันมันจุ่มมันจุ่มลงไปในน้ำมันเลยเห็นบ่ น้ำมันทับขึ้นมาเหมือนแล้วพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะมีแต่บักหอยเด้นี่ ข่อยเก็บได้สามหน่วย เห็นเรือประมงด้วยนะ โอ้นั่นไงเรือประมงก็ขึ้นไปแล้ว นี่พี่น้องสวยบ่ ภาพสัตว์บ่เนาะ ข่อยว่า เอาล่ะแค่นี้ละเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวยังไงเจอกันไลฟ์หน้าเดี๋ยวพาพามาดูบักหอยเฉยๆเดี๋ยวค่อยจะขึ้นไปไม่ได้นะเนี่ย เนี่ยไม่จะเหยียบเหยียบลงไปนี่เหยียบบักหอยได้นี่มันเป็นแนวอื่นนะนี่นี่ ติดบักหอยเอาล่ะ พี่น้อง ไล่ให้สดไล่ให้เบิ่ง สำนีก่อนเดี๋ยวก่อนที่ข่อยสิ กลับไม่เฮียนบ่ได้ <laughs> โอ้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  โอ้ยยังออกไปทางใดเนี่ยมันสิบ่ เปียกหมดติ พี่น้องจะเบิ่งว่าน้ำมันขึ้นเมื่อกี้มันยังบ่ทัน มันทันได้มีน้ำเลย นะทุกคน เป็นจะได้ผมมาเจ้าสบายดีหรือเปล่าตาสะออนแหง เนี่ยโชว์อะ มีหอยงวงช้างไหมหอยงวงช้างต้องจกจ้ะ เราไม่ถนัดจกนะจกจนมือเปิดมือเปลือกหมดแล้ว อย่าบอกดีแล้วค่ะเก็บไว้พอได้อยู่บ้าง เห็น ใช่ค่ะเพราะว่าอย่าบอกเลยดีกว่าเนาะ เก็บไม่ไหวเก็บแบบกอบโกยคือเขาไม่ได้เก็บไปกินนะทุกคนอย่างเราเราเราเก็บไปกินเราเก็บมา ทำกินเล็กๆน้อยๆพอได้กินเนาะแต่บางคนน่ะเขาเก็บไปขายแหม ข่อยไปเห็นอยู่ในอยู่ในร้านจีนนะทุกคนเขาเอาไปแกะแล้วเอาไป แพ็คขายเป็นกิโลกิโลอุ้ยทุกคนนี่ดูสิมีหอยเจดีย์ด้วยเหรอ นี่จะเบิ่งใจพี่น้องจ๋า เนี่ย ดูดูสิสวยมากเลย อันนี้ไม่ไม่แม่นก้อนหินได้บ่หอยนางรมแล้วนี่ใครอยากได้ก็มาแงะเอา นี่จ้ะ นี่ อุ้ยนี่มีหอยเจดีย์ อันนี้หอยเจดีย์ต้องแงะเอาอย่างเดียวนะจ๊ะทุกคน อันนี้ไงมีคนมาเข้ามาเก็บด้วยนะ มีคนเข้ามาเก็บเหมือนกันกับเรานั่นแหละ <laughs> พี่น้องแต่ว่าเราไม่เอาเยอะเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งมันติดอยู่ในก้อนหินเห็นบ่จ๊ะ เจ้าเคยเห็นจังสี่บ่บ้านเฮามีจังสี่บ่นี่เห็นบ่นี่ นี่จ้ะ เยอะมากเลยน้ำมันก็ขึ้นเนาะอู้นี่นี่ตัวอ้วนนอนแองแรงนอนอ่องปองแองแป้งอยู่ในเอ่ออะไรนะ นี่เนี่ยเห็นไหมตัวอ้วนนี่นอนอ่องปองแองแป้ง เนี่ยพี่น้อง เนี่ยนอนอ่องปองแองแป้งอยู่ในน้ำเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลยเป็นแต่บักหอยตายแล้ว พูดนะนอนองปุงอิงปิงเต็มไปหมดเลย ใครอยากได้ก็เก็บเอาพูดนะ พูดนะพูดนะพี่น้องเบิ่งในก้อนหินพูดนะ พูดนะ มันท่วมหมดแล้วมันเหลือแต่ในสันดอนเนี่ยมันมันเหลือแต่ในตรงดอนดอนตรงเนี้ย รู้สึกว่าจะเป็นคนจีนนะ ที่เขามาเก็บเนี่ย มีกันอยู่สองนางนี่แหละค่ะ นะคะ เนี่ยพี่น้องนี่จ้ะมาเก็บออเดอร์นี่ หลายแห้ง ใครอยากไปเก็บแถวซิลิกซีก็มีนะคิดว่านะ มันมีทุกที่แหละไม่ต้องถามว่าอยู่ตรงไหนตรงนี้มีทะเลขี่ไปเลาะหาเบิงโหลดมันมีหมด ไม่ต้องถามโอ้ยดูตรงนี้สิทุกคน สีชมพูชมพูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มันขึ้นเป็นดอกเป็นง่วงเป็นยวงเป็นใยไม่มีใครสนใจเขาเนาะ เนี่ยมันเป็นดอกสีชมพูอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาสาวอยู่นะท่านผู้ชม นะจ๊ะ โอ้ยเต็มไปหมดเลยนี่บรรยากาศสวยมากเห็นบ่ นี่มีเรือบงเรือใบวิ่งไปวิ่งมา น้ำเขาสะอาดเนาะ ทะเลเปิด ผ่านไปทางนั้นก็เป็นทะเลเอ่อทะเลแอตแลนติกเหรอมหาสมุทรแอตแลนติก พุ่นเราจะเป็นไม่ไม่ใช่ ทะเลนอร์ทซีนะทะเลเหนือนะ เป็นนอร์ทซีไม่ใช่แอตแลนติกนะจ๊ะ บอกผิด เนี่ยพี่น้องเมืองบักหอยจ้ะ เนี่ยนอนองมงแองแมงเต็มเหมือนไม่แต่บักหอยได้พี่น้องเด้อนี่นี่จ้ะ เห็นบ่ เอาล่ะ มันนี่ไม่ได้ลงคลิปก็เลยว่าอ้าวยัง อาจจะไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า เพราะว่า เพราะอะไรนะเพราะว่าวิ่งตามบักหอยได้สำนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวใครอยากจะดูคลิปเต็มๆก็ ติดตามชมก็แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนไลค์กันแบบให้เห็นเบาๆเนาะขอบคุณที่ทักทายเดี๋ยวทักทายก่อนคุณแม่มาดคุณกวลิน คุณนวลอภันธ์ เป็นคนอยู่ใสคือบอกลาเป็นคนสุรินทร์จ้าคนสุรินทร์ไม่กินสุราคนสุราไม่มาสุรินทร์ค่ะเขาเก็บขายสบายดีอยู่ศรีสะเกษศรีสะเกษบอกศรีสะเกษติดกับบ้านข่อยเด้อข่อยก็เลยบอกคือคนศรีสะเกษนั่นเลยจ้า นะ คุณอ่าวริวดีคุณยุพลคุณยุพลยุทธพลคนอยู่สุรินทร์สุรินทร์อำเภอไหนเมืองท่าตูมเด้อ พอแต่ได้ติดตามมาได้สามวันสะออนแท้ตัวใหญ่บ่คะอ่ะตัวใหญ่บ่คะ ตัวใหญ่ไหมคะ ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีเลือกตามไซส์ตามสะดวกฝรั่งเขากินตัวเล็กๆเนาะเป็นแต่ไปเก็บหอยแท้ไปนะมีแต่บ่หอยอยู่ข้างหลังข่อยเห็นบ่ เวลากี่โมงตอนนี้สิบโมงเช้าไม่ต้องบอกหรอกค่ะเอาไว้ทำคลิปแมนบ่ สิบหอยเก็บบ่หมด ถ้าเป็นบ้านเราบ่เหลือดอกแมนอยู่จ้ะเก็บมาฝากแน่ว่าซั่น อยู่ทางใดเนาะ ค่อยไปเก็บโดนใบเตือนคุณสิโดนใบเตือนใช่ไหมคะระวังนะคะระวังนะคะ ตอนนี้ตอนนี้อ่า มันมีอ่า คนจีนน่ะ เอารถเข็นมาเข็นเอาไปเลย แล้วทีนี้มันก็โดน สงสัยคงจะเตือนกันไปเยอะแล้วเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเพื่อนมาเนาะบอกว่ามีคนเหมือนหมอมานั่งนั่งอยู่บนฝั่งนะมานั่งรอว่าใครจะลงไปเก็บว่าใครจะไปเป็นเหยื่อนะจ๊ะทุกคนเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่อยก็เลยอยากจะแบบว่ามันมีหลายที่ มันมีแค่บางที่ที่เขาเอ่อ ที่เขาอะไรอ่ะที่เขา นาตือกระบิดที่เขาปกโปรเทคแล้วเพราะว่าพากันเอารถเข็นไปเก็บทุกคนแต่ก่อนเราก็เก็บอย่างมีความสุขมีสนุกสนานตอนนี้ไม่เหลือละดอนหอยไปถ่ายรูปได้อย่างเดียวคือไปเก็บไม่ได้นะทุกคนนะ นะอยากจะบอกไว้เพราะฉะนั้น สถานที่ตรงนี้ที่ค่อยมาเก็บเนี่ยค่อยก็จะไม่บอกว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วล่ะเพราะว่าถ้าบอกไปเดี๋ยวพากันแห่กันมาเก็บอีกพวกคนจีนอ่ะเขาก็ส่องค่อยช่องค่อยดูอยู่แล้วค่อยจะโดนจับไปด้วยนะทุกคนนะไม่ต้องบอกเนาะหวังว่าคงจะเข้าใจกันเนาะใครอยากจะเก็บก็มาหากันเก็บเองตามตามอัธยาศัยตามความ อะไรนะ ตามความเสี่ยงของใครของมันก็แล้วกันค่อยอาจจะโดนจับหรืออาจจะไม่โดนจับก็แล้วแต่แต่ว่าตรงไหนที่มันไม่มีป้ายเขาก็ไม่จับเราหรอกนะแต่ตรงไหนที่มีป้ายอย่าลงไปเก็บเป็นอันเด็ดขาดไม่ต้องขับรถมาขับรถมาจากออสเตรียขับรถมาจากดอยช์แลนด์ขับรถมาจากเยอรมนีฝรั่งเศสอะไรเงี้ย มาได้แต่ต้องรู้ที่เด้อด้วยความหวังดีถ้าไม่รู้ที่ก็จะโดนตำรวจจับปรับตอนแรกเขาจะไม่จับปรับเขาจะไม่ปรับนะเขาจะเตือนก่อนเหมือนคุณน้องนั่นแหละเมื่อกี้ที่บอกว่าโดนใบเตือนแว่นสวยค่ะขอบคุณค่ะ นะ แว่นสวยติคนบ่สวยติ ชอบพี่บิม ธรรมชาติเว้าตรงๆและก็สบายๆขอบคุณค่ะ นะคุณอมรรัตน์ใช่ไหมฮะ เอาล่ะ วันนี้ไม่ได้ลงคลิปเด้อคิดฮอดคิดฮอดคิดถึงพี่น้องจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวค่อยจะไป กลับบ้านละเพราะว่าน้ำมันขึ้นมันเก็บไม่ทันแล้วบักหอยเนี่ยว่าจะมาเก็บหอยอะไรนะหอยหวานมันก็คงจะไม่ทันแล้วน้ำมันเซาะเซาะขึ้นมาแล้วนะ นะคลิปนี้ลาไปก่อนไลฟ์เสร็จก็จุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บกดไลค์กดติดตามถ้าใครชอบคลิปเก็บหอยเดี๋ยวรอติดตามชมเรามีมาให้ฝากกันแน่นอนมาให้ชมมาให้แซบกับนางงามเดี๋ยวจะเอาไปอบด้วยนะ นะสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บชอบดูมากๆขอบคุณค่ะคุณกล้วย คุณพิงกี้คุณเรยา คุณรุ่งรัตน์คุณบ่าวผู้บ่าวเข็มผู้บ่าวเต็มบอกเออแล้วผู้บ่าวเข็มคุณแพรวา บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ